ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างบอยรถเกี่ยวซิ่ง วันนี้พามาชมนะครับเทรลเลอร์สวยๆอีกหนึ่งคัน ตัวนี้เป็นซี่รี่ 700 นะครับ หัวน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เป็น 12 ล้อนะครับ คานหน้านะครับ มีคานหน้าตัวนี้8น็อต กระบะเป็นกระบะเหล็กนะครับ ยาว ล้อชุบโครเมียมนะครับ ตัวนี้เป็นคานล้อหน้าคู่นะครับ นี่ครับ หม้อลมหม้อเบรกแต่งเลสท่อ ตัวนี้เป็นกระบะ เหล็กนะครับ บรรทุกได้ทั้งแมคโครได้ทั้งรถเกี่ยวนะครับคันนี้ กระบอกยกก็เป็นกระบอกแยกนะครับ ซ้ายขวา บันไดยาวนะครับ เทรลเลอร์ต่ำๆเลยนะครับคันนี้สวยงาม ตัวนี้ก็ เครื่องตัวนี้น่าจะเป็น 420 แรงนะครับ 8 น็อต 8 น็อตแต่2คันหน้า อันนี้ก็หน้าเงานิดๆนะครับ ซี่รี่ 700 นี่ครับ ความสวยงาม ล้อชุบทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นกระบะเหล็ก ล้อชุบหมดนะครับ แต่งนิดๆหน่อยๆก็สวยงามนะครับ S700 หน้าเงานิดๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องน้องใหม่อย่างผมหน่อยนะครับ